ใครที่เกิดใน 7 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดี เทวดาคอยคุ้มครอง รับทรัพย์ก้อนโต
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตานะครับ ตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันนะครับ ดาวพระพุธจะย้ายราศีแล้วนะครับ ก็คือวันพฤหัสบดีนะครับที่ 28 กรกฎาคมนะครับ เวลา 23.39 นาทีนะครับ ก็ดาวพระพุธเนี่ยจะย้ายราศีนะครับ จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ พอดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยจะได้ตำแหน่งมาตรฐาน 2 ตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งมหาจักรกับราชาโชคนะครับ ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยคือยิ่งใหญ่มีอำนาจดาวพุธเนี่ยเปล่งแสงได้เต็มที่ 100% นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือราชาโชค ราชาโชคในตำแหน่งนี้เนี่ยคือจะได้อะไรมาแบบค่อนข้างง่ายนะครับ และดาวพุธเนี่ยก็คือการเจรจาการติดต่อ การสื่อสาร การทำคอนเทนต์ การ ใช้โลกโซเชียลมีเดียนะครับ <coughs> ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดใน 7 ราศีต่อไปนี้เนี่ยดวงชะตาจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ จะดีในด้านไหนก็เดี๋ยวมารับชมกัน เริ่มจากราศีแรกนะครับ คนที่ได้รับผลดีก่อนเลยก็คือราศีสิงห์นะครับ คนเกิดราศีสิงห์นะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วก็เจ้าเรือนลาภะนะครับ ยกย้ายเข้าสู่ภพตนุก็คือตัวคุณนะครับ เงินกับโชคลาภเข้ามาหาคุณนะครับ แล้วได้ตำแหน่งดีสุดๆ 2 ตำแหน่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณกำลังจะ ร่ำรวยนะครับกำลังจะมีโชคลาภก้อนโตนะครับ มีโชคลาภแล้วก็มีรายได้เข้ามาจากหลายๆทิศหลายๆทางนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยโชคลาภอาจจะเกี่ยวกับคำพูดของคุณ อาจจะเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะครับ อาจจะเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อสื่อสารของคุณนะครับ เรื่องการงานคุณเรื่องการหาเงินคุณเนี่ยคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเด่นซะเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีสิงห์นะครับ หลังจากนี้เนี่ยต้องขยันนิดนึงนะครับ แล้วคุณจะปัง คุณจะเฮง คุณจะรุ่ง คุณจะรวยแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ต้องพูดให้เป็นนะครับ ไม่ต้องพูดเก่งมากก็ได้ แต่จำเป็นต้องพูดให้เป็นนะครับ พูดให้เป็นคือเรื่องที่สำคัญนะครับ อาจจะไม่ต้องพูดเยอะ แต่ว่ารู้ว่าเหตุการณ์ไหนควรพูดอะไรประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ราศีแรกคือราศีสิงห์ชัดเจนมากนะครับ ราศีที่2คือราศีตุลนะครับ คนเกิดราศีตุลเนี่ยพระพุธย้ายมาจากภพสุภะ สุภะที่แปลว่าความสำเร็จนะครับ กับภพวินาศ วินาศเนี่ยบางทีไม่ได้หมายถึงว่าความพังนะครับ หมายถึงบางทีหมายถึงเขาเรียกว่า ทางไกลนะครับ เข้าสู่ภพลาภะนะครับ เรียกได้ว่าคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับจากคำพูดของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากทางไกลนะครับเพราะยุคนี้เนี่ยบางทีเนี่ยคนก็มาซื้อบนโลกออนไลน์แล้วนะครับคือเราไม่ได้แบบเจอตัวคนขายแล้วถูกไหมบางคนเสี่ยงโชคเนี่ยเขาไปซื้อกันบนโลกออนไลน์แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คนเกิดราศีตุลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับจากทางไกลนะครับหรืออาจจะมีโชคลาภจากเพราะคนทางไกลนะครับคนทางไกลให้เลขดีเลขเด่นเลขอะไรมานะครับก็ถือว่าคนเกิดราศีตุลเนี่ยก็ใช้ได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโด่งดังนะครับยิ่งคุณทำคอนเทนต์เนี่ยยิ่งแจ๋วอย่างนี้เลยนะครับราศีที่3ครับคือคนเกิดราศีพิจิกนะครับคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับกับเจ้าเรือนลาภะมรณะนี่ก็แปลว่าทางไกลนะครับแล้วก็สุขภาพแล้วก็ลาภะเข้าสู่ภพยกย้ายมาสู่ภพกัมมะนะครับ ได้ตำแหน่งดีมากๆนะครับทายได้ว่าคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยจะมีงานที่มากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับผมบอกไปแล้วว่าถ้าดวงการงานดีคนที่ได้เปรียบคนที่ใช้ดวงได้เต็มที่คือฟรีแลนซ์คนที่ทำงานเป็น job job รับเงินเป็น job job ประธานบริษัทคนค้าขายคนมีค่าคอมมิชชั่นนะครับก็คือจะมีงานเข้ามาเยอะเลยสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณ ทำงานประจำที่ไม่ได้มีรายได้พิเศษไม่ได้มีโบนัสไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอ่ะสมมุติเดือนนี้งานน้อย ก็เงินเดือนเท่าเดิมเงินอีกเดือนนึง งานเยอะมากโอ้โหทำแทบไม่หวั่นไม่ไหวก็เงินเดือนเท่าเดิมแบบนี้อาจจะไม่ดีกับตัวคุณนะครับฉะนั้นวิธีแก้ดวงก็ง่ายๆให้คุณไปลอง หาอะไรทำเพิ่มนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยการเปิดเพจการทำช่องการ ทำ TikTok เนี่ยคือผมเห็นเยอะมากเลยนะหลายๆคนเนี่ยเอาเวลาพักเที่ยงมาทำคุณแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็ลองศึกษาหาความรู้ดูคนเกิดราศีพิจิกช่วงนี้ดวงมาแล้วนะครับคือคนจะดังเนี่ยไม่ต้อง ถึงปีอ่ะบางคนเดือนเดียวก็ดังแล้วนะครับจริงๆดาวพุธเนี่ยส่วนใหญ่เดินเดือนเดียวนะอันนี้ผมยังไม่ได้เจาะลึกมากคือเดินประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ยคุณเอาให้เต็มที่ มีโอกาสดังแล้วนะครับราศีที่4นะครับคือคนเกิดราศีธนูดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและก็กัมมะนะครับเข้าสู่เรือนสุภะ ทายได้ว่าอะไรนะครับคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณนะครับแล้วก็เรื่องการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับจะ มีชื่อเสียงจะโด่งจะดังเพราะคำพูดเพราะการเจรจาของคุณนะครับเรียกได้ว่าคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจเนี่ยมีผลกับชีวิตคุณค่อนข้างที่จะเยอะในเดือนนี้นะครับแล้วก็การงานคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเพราะการพูดการ present ตัวเองการนำเสนอตัวเองฉะนั้นคุณต้องพูดให้เป็นนะครับไม่ต้องพูดเก่งผมบอกตลอดเลยว่า ไม่ต้องพูดเก่งนะครับต้องพูดให้เป็นนะครับแล้วคุณจะร่ำรวยจะประสบความสำเร็จได้นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะครับ present ตัวเองให้เป็นรู้จักการพูดการนำเสนองานให้เป็นนะครับราศีต่อมาราศีที่5คือคนเกิดราศีกุมนะครับคนเกิดราศีกุมเนี่ยพระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะกับมรณะนะครับยกย้ายเข้าสู่ภพปัตตนินะครับปุตตะ กับมรณะเนี่ยก็คือทางไกลนะครับปุตตะคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้าสู่ภพปัตตนินะครับทายได้ว่าถ้าคนโสดก่อนดีกว่าคนโสดมีโอกาสเจอคู่ที่ดีนะครับที่เก่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาจจะพูดเยอะนิดนึงนะคนที่เป็นคนโสดนะครับมีโอกาสมีแฟนว่างั้นเถอะมีโอกาสได้หุ้นส่วนคู่สัญญาใหม่ๆจาก แดนไกลนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยถ้าคนที่มีแฟนแล้วนะครับอ้าวทุกคนมีแฟนแล้วอ่ะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับคู่ของคุณนะครับจะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์จะไปในทางดีที่มากกว่าก็แล้วกัน นะครับอาจจะมีการเจรจาวางแผนชีวิตวางแผนแต่งงานวางแผนมีลูกวางแผนครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับราศีที่6นะครับคือคนเกิดราศีพฤษภนะครับคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยพระพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระกับปุตตะนะครับยกย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะครับกระดุมพระคือการเงินปุตตะคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆย้ายเข้าสู่เรือนพันธุแล้วได้ตำแหน่งดีหมายความว่าอะไรคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ดีด้วยนะแต่ว่าคุณต้องมีการเจรจาแน่นอนนะครับอาจจะต้องใช้ความสามารถในการเจรจาหน่อยต้องมีลูกล่อลูกชนนะครับแล้วคุณจะได้นะแต่ดวงชะตามีเกณฑ์ได้ นะครับคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ได้จริงๆนะครับดาวเดินดีขนาดนี้อยู่ที่ความสามารถคุณส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมาราศีสุดท้ายราศีที่7คือราศีกรกฎคนเกิดราศีกรกฎนะครับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหชะกับวินาศนะครับเดินมาเข้าสู่ภพกระดุมพระก็คือการเงินนะครับสหชะคือเพื่อนเรานะครับวินาศคือทางไกลนะครับหรือ สิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับเรียกได้ว่าเพื่อนเนี่ยนำผลประโยชน์มาให้เพื่อนนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ วินาศคืออาจจะมีเรื่องที่ ไม่ได้ดั่งใจนะครับอาจจะได้เงินมาจากทุกขลาภหรือว่าอาจจะได้เงินมาจากประกันเกิดเหตุอะไรสักอย่างแล้วก็ได้เงินมาอะไรแบบนี้ก็มีหรืออาจจะได้เงินมาจากต่างประเทศก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำคอนเทนต์โซเชียลมีเดียเนาะอันนี้ก็เป็น7ราศีนะครับที่ดวงชะตาค่อนข้างที่จะโดดเด่นหลังจากนี้นะครับพอดาวพระพุธย้ายเนี่ยก็ดวงชะตาจะเด่นขึ้นเยอะเลยนะครับและที่สำคัญนะครับก็ถ้าใครอยากเสริมดวงเรื่องการเจรจานะแนะนำพระขุนแผนนะครับมีอยู่นะครับได้มาหลายองค์เหมือนกันนะครับก็ใครที่อยากได้นะครับพระขุนแผนช่วยเสริมอะไร เสริมเรื่องการเจรจานะครับ การเจรจาความเมตตาเนี่ยต้องมีนะครับของต้องมีของนี้ต้องมีแน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจทักเพจทักไลน์ได้ คลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดไป สวัสดีครับ